ยินดีจะพาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้นะคะเราจะ
พาไปดูปูอ่าไหนน้องยินดีพาไปดูปู ไหนอันนี้เป็นฟาร์มปูน้องยินดีเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนั้นปูเป็นอะไรอะลูก ปูตาย ตายเยอะเลย อ่าไหนมีมีมีตรงไหนอีกไหมพาพาไปดูหน่อยเร็ว เดี๋ยวเราจะตามน้องยินดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ช่อง ยินดีพ่อแอร์พาม่วนด้วยนะครับตอนนี้น้องยินดีกำลังพาดู ปูนะครับน้องยินดีเลี้ยงปูนะครับ อยากเลี้ยงปูอ่าโอเค ไป เอาอันนี้อะไรเนี่ยลิ ปู ปูตายแล้วไปทำอะไรคะ ไปทำ
เราไปปิ้งกิน
เอาไปทอดกิน <laughs> อันนี้เป็นปูน้องยินดีนะครับน้องยินดีเลี้ยงปู โอเค
ดูแม่ทำนะ
ไหน อันนี้เป็นอะไร เป็นลูกปูเหรอ อ่ะลูกปูอยู่ไหนลูกปูอยู่บ่อไหน
บอกตามมันนะคะบอกดาม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูลูกปูกับน้องยินดีนะครับ อ๋อนี่เป็นบ่อลูกปูใช่ไหม
ค่ะ
เป็นบ่อลูกปูน้องยินดีนะครับ
เฮ้ย เออ
พีเตอร์ อ่ะพีเตอร์อันนี้พี่อะไรพี่ตาลตาล
พี่ตา
เดี๋ยวไปกอดพีเตอร์สิ อ่าละไม่ต้องไปกอดได้ยาก นะครับ
กดแชร์ให้เจ้าปูกับ น้องยินดีกับพ่อแอด้วยนะคะ
อ่าบ๊ายบาย